พระมหาสมปองตอบแล้วพระฉันหมูกระทะได้ไหม ต้องบอกเลยว่าเป็นพระภิกษุสงฆ์ที่เรามักเห็นในโซเชียลอยู่บ่อยๆสำหรับพระมหาสมปอง แห่งวัดสร้อยทอง โดยเฉพาะการที่ท่านออกมาไลฟ์สด พูดคุยกับบรรดาชาวเน็ตทั้งหลาย แล้วท่านจะอบรมสั่งสอนพระธรรมในแบบของคนรุ่นใหม่ ซึ่งก็มีทั้งคนที่เห็นด้วยกับแนวความคิดของท่าน และก็มีทั้งคนที่ไม่เห็นด้วยล่าสุดพระมหาสมปองก็ได้เข้าเจิมร้านหมูกระทะของบูมหมูทะ เน็ตไอดอลคนดังที่โด่งดังมาจากคลิปที่ไปกินหมูกระทะ แล้วดื่มจนมึน นั้นก็ได้พาน้องหมากลับมานอนด้วยที่ห้อง ซึ่งเหตุการณ์นั้นทำเอาชีวิตของบูมนั้นเปลี่ยนไปเลย แล้วยังรับน้องหมามาเลี้ยงเพิ่มอีกหลายตัวเลยด้วย โดยทางเพจพระมหาสมปองได้ไลฟ์สดแล้วระบุว่า เปิดร้านหมูกระทะเทยกระทะแบบจึ้งๆพร้อมกับมีการอวยพรขอให้ร้านหมูกระทะนี้รุ่งเรือง ทั้งนี้ยังได้ชี้แจงในกรณีที่หลายคนอาจจะสงสัยได้ว่า พระฉันหมูกระทะได้หรือไม่ โดยทางพระมหาสมปองกล่าวว่า พระนั้นมีข้อห้ามชัดเจนว่าห้ามปรุงสุกทานเอง แต่หากว่ามีคนปรุงสุกมาให้ก็สามารถที่จะฉันได้ แล้วอย่างกรณีหมูกระทะนี้สามารถฉันได้ เพราะว่ามีญาติโยมมาปรุงสุกให้ นั้นเลือกไม่ได้จะต้องฉันได้ทุกอย่าง ญาติโยมถวายอะไรมาให้พระก็ฉันได้ ความหมายของพระเราคือให้เขาเลี้ยงง่าย ถวายอะไรมาก็ฉันไปตามนั้น ดังนั้นหมูกระทะสามารถฉันได้ ถวายได้ หมูกระทะเปิดใหม่นิมนต์พระมาได้ ก็ขอให้กิจการของร้านหมูกระทะของบูมเจริญรุ่งเรืองนะคะ